กลยุทธ์หรือ strategy คืออะไร ต่างจาก tactic ยังไง วันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่าวิสัยทัศน์ที่ไร้กลยุทธ์ก็คือภาพลวงตา เป้าหมายจะยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีวิธีการที่จะไปถึง สิ่งที่วาดฝันไว้ก็คงจะเกิดขึ้นจริงได้ยากนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปข้อแตกต่างระหว่างคำว่า strategy กับ tactic ให้ฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่เรื่องของกลยุทธ์กับเรื่อง tactic นะครับ ผมอยากจะขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสักนิดนึงนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ากลยุทธ์กับ tactic หรือเทคนิคนะฮะ ผมขอพูดคำว่า strategy แทนแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนสับสนครับ มักคิดว่าtactic เนี่ยก็คือ strategy หรือ strategy ก็คือ tactic 2 อย่างเนี้ยมันจะมีเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างกันอยู่นะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องกลยุทธ์แล้วหลายๆคนคงนึกถึงเกมหมากรุกใช่ไหมครับ เซียนหมากรุกเนี่ยเขาคงไม่ได้random เนาะแบบว่าสุ่มเดินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ชนะกลายเป็นเซียนหมากรุกได้ใช่ไหมฮะ ทุกๆเกมการเล่นก็ต้องผ่านการวางแผนการอ่านเกมนะครับผมมีทั้งการใช้ strategy และ tactic ในเกมหมากรุกนะฮะรู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้ง ว่ากันว่าชัยชนะในเกมหมากรุกเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าใครอ่านอนาคตได้ไกลกว่ากันนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเล่นหมากรุกมาก่อน หมากรุกเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการวาง formation ก่อนจัดกระบวนทัพก่อนนะครับ เดินม้าเดินเรือเดินขุน เดินเสริมกำลังรบไปที่จุดปะทะนะครับผมผูกกี่ชั้นกี่ชั้นกี่ตัว ซึ่งเวลาที่คู่ต่อสู้เดินเนี่ยเราก็ต้องมองก่อนแล้วว่าอ๋อเนี่ยกำลังผูกตัวนี้ผูกที่เบี้ยตัวนี้ก่อน เพราะตัวเบี้ยเนี่ยจะเป็นตัวแรกที่จะต้องมาแลกกันนะครับผม ซึ่งเขาจะเสริมกำลังไว้ที่จุดไหนเราต้องอ่านให้ออก และแน่นอนครับคอมพิวเตอร์อ่านอนาคตแล้วคาดการณ์ scenario ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยไกลและก็รู้ได้เยอะกว่ามนุษย์นะฮะดังนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์จึงเล่นหมากรุกได้เก่งมากนะครับข้อแตกต่างระหว่าง strategy กับ tactic มันคืออะไร สรุปง่ายๆนะครับสั้นๆเป็นคำสั้นๆเลยนะ strategy ก็คือภาพใหญ่ tactic ก็คือภาพเล็ก ถ้าเปรียบเทียบกับการศึกสงครามเนี่ย strategy เนี่ยก็คือ war war กับ battle ต่างกันยังไงนะครับ battle ก็คือ 1 การปะทะ 1 ครั้ง สมมติสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับอาจจะมีการปะทะกันนานนับ 4 เดือนนะครับ ซึ่งใน 4 เดือนนี้มันจะประกอบไปด้วย battle ในแต่ละวันใช่ไหมอันนั้นนะคือ battle นะครับ แต่การศึกสงครามนี่คือภาพรวมทั้งหมดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ทีนี้ war เนี่ยเราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันเป็น time frame ที่แบบมันยาวกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็จะเป็นเรื่องของ time frame ที่ยาวกว่าด้วยเช่นกัน ส่วน battle เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ short นะครับ การต่อสู้ในแต่ละ fight แต่ละวันนั่นเอง แล้วเรื่องนี้มันสอนอะไรกับเราครับ ไอ้เส้นบางๆที่เราแบ่งในเรื่องของกลยุทธ์กับ tactic เนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราเห็นความสำคัญและอ่านเกมทั้งหมดออกนะครับ ไม่ใช่ว่า strategy สำคัญกว่า tactic หรือ tactic สำคัญกว่า strategy นะฮะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะไปโฟกัสกับ tactic จนลืมมองภาพใหญ่ในเรื่องของ strategy เราโฟกัสกับภาพเล็กในแต่ละวัน ในแต่ละเดือน ในแต่ละปีมากเกินไป จนลืมมองภาพใหญ่ในระดับ 10 ปีนะครับ เพราะมองว่าโอ้ยมันนานเกินไป จะเห็นว่าหลายๆคนน่ะไม่อยากจะซื้อประกันชีวิต หรือว่าฝากเงินพวก provident fund อะไรที่แบบโอ้โหมันอีกนานเลยกว่าจะได้นะครับ หลายคนจะไม่ได้มองภาพใหญ่ภาพยาวตรง strategy คือ action plan ที่จะพาเราไปสู่จุดที่เราต้องการจะไป เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะไปตรงนี้นะครับ strategy คือ action plan ที่จะพาเราไป ส่วน tactic นะฮะ ก็คือก้าวแต่ละก้าวนั่นเองก้าวแต่ละก้าวนี่คือ tactic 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 นะครับ ผมยกตัวอย่างเกม Dota 2 ที่ผมเล่นละกัน เกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์ค่อนข้างมากนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า win the battle but lose the war หมายถึงว่าโอ้โหเราชนะที่การปะทะครั้งนี้แต่จริงๆแล้วเราแพ้สงคราม สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเวลาที่ผมเล่น .A นะฮะ ก็คือเวลาผมตี Dot กับเพื่อน 5 คนมันจะแบ่งเป็นเกมที่แบ่งเนี่ยทีมละ 5 นะครับ แบ่งเป็นทีมละ 5 2 ฝั่ง แล้วก็มาสู้รบกัน แล้วใครที่ตีบ้านอีกฝั่งหนึ่งแตกก่อนก็คือชนะ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือการตีบ้านถูกไหม แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมารุมมาตุ้มไล่ฆ่าไล่ล่ากันผม 5 คนนะครับกับ ทีมกับเพื่อน 5 คนนะ กับศัตรูทีม 5 คนก็จะฟัดกันไล่ล่ากันอย่างเมามันในแผนที่ตรงกลาง แต่หารู้ไหมผมก็ส่ง ตัวหมีของผมนะครับ อ้อมไปที่บ้าน ในขณะที่กำลังชุลมุนกันอยู่หมีผมก็แอบตีบ้านทางนู้นนะครับ สุดท้ายบ้านแตกไม่รู้ตัวนะครับ แม้ว่าทีมพวกผม 5 คนจะแพ้ในการปะทะตรงเนี้ยแพ้ 5 คนตายเรียบเลย 5 คน ฝั่งนู้นเหลือรอดตายแค่ 2 เหลืออีก 3 คนกำลังบุกขึ้นไปตีบ้านเลย แต่หารู้ไหมว่าโอเค บ้านตัวเองแตกไปแล้ว นี่ก็เป็นกลยุทธ์ในการอาจจะเรียกว่าโอเค Tactic ในการล่อเสือออกจากถ้ำนะครับ กลยุทธ์ก็คือภาพรวมทั้งหมดอ่ะเขาก็จะโฟกัสเกี่ยวกับการต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า จนลืมไปว่าทั้งเกมเนี่ยเขาได้แพ้ไปแล้วนะฮะทีมที่อ่านออกเขาก็จะไม่มาปะทะตรงนี้เขาก็จะถอยเขาจะไม่สนใจชัยชนะที่อยู่ตรงหน้า แต่เขาจะถอยไปกันบ้านก่อน แล้วก็ไปล่าหมีของผม แล้วในที่สุดอ่ะก็ค่อยกลับมาตีบ้านตอนที่หมีมันตายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ตารางง่ายๆทางนี้นะครับ ซึ่งจะได้เห็นกันชัดเจนทีละข้อเลยว่า strategy กับ tactic ต่างกันยังไงนะครับ strategy คือ planning หรือการวางแผน ส่วน tactic ก็คือการ doing หรือการลงมือทำนั่นเองนะฮะ strategy คือ large scale แต่ tactic ก็คือ small scale นะฮะ ภาพเล็กกับภาพใหญ่นั่นเอง strategy จะเป็นเรื่องของคำว่า why ก็คือคำว่าทำไมนั่นเองทำไมเราต้องทำอย่างนี้ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นนะครับ เราทำไปเพื่ออะไร ส่วน tactic เนี่ยจะเป็นเรื่องของคำว่า how ซึ่งก็คือทำอย่างไร คนส่วนใหญ่มักจะไปติดกับคำนี้ครับว่าทำยังไงทำยังไงนะครับ จนลืมคำว่าทำทำไมทำไปทำไม Why you do what you are about to do today. Strategy มีข้อดีก็คือ difficult to copy นะครับ โดนก๊อปได้ยาก เพราะว่ามันเป็นภาพใหญ่ภาพยาว แล้วก็มันก๊อปได้ยากรายละเอียดมันเยอะนะฮะ ส่วน Tactic เนี่ยก๊อปได้ง่ายนะครับ Strategy แน่นอนก็คือ long time frame อยู่แล้ว ส่วน Tactic นะครับก็จะเป็น short time frame เป็นเรื่องของเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครลงทุนในหุ้นก็จะเห็นได้ว่าจะมีคนที่เล่นแนว strategy กับคนที่เล่นแนว Tactic นะฮะ ซึ่งก็คือ VI ที่มองภาพระยะยาว การเติบโตของบริษัท การ shift ของเส้น demand นะครับ กับคนที่เล่นแบบ short time day trade day trade ก็คือเล่นกับการที่ demand supply วิ่งในเส้นนะครับ ไม่ได้เกิดการ shift ของเส้น แต่ไม่ว่าจะเป็น tactic หรือ strategy นะครับสองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กันนะฮะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ หากเราต้องการเดินทางไปสู่เป้าหมายนะครับ ทั้ง 2 อย่างนี้เป็นสิ่งจำเป็น ท้ายที่สุดนะครับ ผมจะแถมของแถมไป 3 ข้อนะฮะ 3 ข้อที่จะทำให้เราวางแผนกลยุทธ์ได้ดีนะครับ 1 ก็คือ Data นั่นเองอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Data ทำให้เราสามารถวางแผนได้ดีทำให้เราเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับคำที่ว่ารู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งก็คือคำว่า Data นี่แหละครับ 2. การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ต่อให้เราจะมี Data มากมาย มันก็เป็นแค่กอง raw data ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไร เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ work กับ Data ยังไงนะครับ เราทำนู่นทำนี่มั่วซั่วไปหมด แต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรกับเป้าหมายของเรา สุดท้ายมันก็คือแค่เสียเวลาไปวันๆนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ข้อที่ 3 นะครับผมก็คือการวางแผนรับมือกับความเสี่ยง หลายคนนะฮะที่วางแผนกลยุทธ์แล้วมองแต่ด้าน positive นะครับว่ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ลืมไปในเรื่องของการวางแผนว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ เราจะรับมือกับมันยังไงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ องค์กรธุรกิจหรือแม้แต่ในระดับบุคคลเนี่ยนะฮะลืมคิดถึงข้อนี้ไปนะครับพอเกิดปัญหาขึ้นก็เลยรับมือกันไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความแตกต่างระหว่าง strategy กับ tactic นะครับ strategy ก็คือภาพใหญ่ tactic ก็คือภาพเล็ก 2 สิ่งก็ต้องไปร่วมกันนะครับผม บางครั้งเราอาจจะยอมแพ้ในภาพเล็ก แต่ไปชนะในภาพใหญ่ก็สามารถทำได้ เราอาจจะดูแย่ในช่วง short term แต่สุดท้ายในช่วง long term แล้วเราก็ไป win ใน long term นะฮะเช่นเดียวกับการศึกสงครามครับคำว่า strategy กับ tactic เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากสงครามนั่นแหละ แล้วก็มีการ adapt มาใช้ในเรื่องของ business มากขึ้นนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ